สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำ กุ้นกระเป๋ากันนะคะ ตรงมุมโค้งนะ จับผ้าแบบนี้นะคะ ค่อยๆไปจ้า เรื่อยๆเรื่อยๆ มืออีกข้างหนึ่งนะคะ มือข้างขวานะจะจิกผ้าไว้นะคะ ส่วนข้างซ้ายจะเน้นแล้วก็หมุนตัวกระเป๋านะคะ ให้โค้งได้มุมนะคะ เสร็จแล้วเราก็ เดินเส้นตรงจ้า พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาพับ ผ้ากุ้นเข้าด้านในนะคะ ใช้เข็มหมดกัดนิดนึง จะเป็นแบบนี้นะคะ เข็มหมดกัดโดยรอบเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เย็บนะคะ เย็บแบบตกล่องนะ รอบเลยนะคะ เรียบร้อยจ้า พอเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะได้มุมกระเป๋าสวย